ทุ่งแสงตะวันอัพคลิปใหม่ทุกวันเสาร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ก่อนจะได้ไม่ลืมทุ่งแสงตะวัน
มันไม่กินคำเล็กๆแล้ว น้องนิวยังนิ่งอยู่ สาวๆฮานี่ยังนิ่งอยู่ อร่อยไหม อร่อยไหมอร่อย
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพร้อมด้วย ดอกไม้ อันนี้เป็นดอก อ่อมแซบค่ะ กินได้ ดอกไม้ในโลกของเราเนี่ยมีหลากหลายสายพันธุ์ หลายอย่างกินได้ หลายอย่างนำไปทำเป็นสีสันย้อมผ้าและอื่นๆอีกมากเลยนะคะ วันนี้จะพาไปอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ที่นั่นนะคะเขามีการปลูกดอกไม้แบบอินทรีย์ทำให้ดอกไม้เป็นดอกไม้ที่กินได้และปลอดภัย รวมทั้งพื้นที่สถานที่เอื้ออำนวยให้เด็กๆได้เรียนรู้สนุกสนานและเบิกบาน ไปดูกันในทุ่งแสงตะวันค่ะ ก่อนแดดจะร้อนแรง รีบเข้าสวนกันก่อนค่ะ
นี่ดอกไม้สวยเปล่า สวยเปล่า อะไรนะ ไม่เอาอ่ะเพราะ
พี่พลอยอันนี้ดอกอะไรคะ
อันนี้ดอกอ่อมแซบค่ะ มีสีอะไรบ้างเนี่ย ดูดิ <laughs> ขนมรู้เปล่าอันนี้ดอกอะไร นี่ดอกพูละหงสวยเปล่า แล้วก็จะเอาดอกที่มันเล็กๆหน่อย
พลอยโตมาในสวนดอกไม้ แม่พรกับพ่อดม เริ่มปลูกผักปลูกดอกไม้กินได้มาตั้งแต่พลอยยังเล็กๆ ตอนนี้พลอยโตแล้วอายุสิบหกเป็นพี่ใหญ่ ชวนขนมกับนิวเข้าสวนด้วยกัน ช่วยกันหลายคนสนุกค่ะ งานก็เสร็จเร็วด้วย
เออนั่นแหละเก่งมาก ต่อไปเก็บตรงนี้กันต่อ เก็บป่ะ
ดอกยังไง
ดอกนี้เราไม่เอานะ เพราะว่ามันหุบไม่สวย เราจะเอาดอกบานๆ แม่พวงชมพูคนนั้นเก็บไหม
เก็บ เก็บค่ะ ไปเก็บเลย
เยอะป่ะ
ก็น่ะตัดหมดช่อนั่นแหละ
หมดช่อ
อ่าฮะ
ตัดช่อบานๆตัดทั้งกิ่งเลย
ขนมถือให้พี่หน่อย
ตัดทั้งกิ่งเลยเนี่ยอ่าทั้งช่อ
ทั้งกิ่งเลย
อ่า
เลยใช่ใช่
ให้ผลดอกอ่ะ
แม่ตัดไง
อ่ะตัดหมดช่อนั่นแหละลูก
เนี่ยนะ
อ่าฮะตัดเลย
โอเค
ตัดอ่ะดึงออกมา
โห ตัดยากเหมือนกันนะเนี่ย
ดึงออกมาดึงมาทั้งช่อช่อใครช่อมันเออดึงเลย
ดึงเลยอะ ดอกจะไม่ร่วงเหรอ มิวรู้เปล่าอันนี้ดอกอะไร
พวง
พวงชมพู
เอ
เออเก่งมาก
อเก่งมาก
มีกี่สี
อันนี้สีอะไรคะพวงชมพูสี
ขาว
เออ
อ่า แล้วก็ก็สีอะไร
มีสองสี
ชมพู
เก่งมาก
เออ เดี๋ยวค่อยหาดูสีชมพูเนาะ
นั่นน่ะหนูเห็นว่ามันจะมีหาง
กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์คนพันเหน่อ อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี ร่วมกันปลูกผักปลูกดอกไม้แบบอินทรีย์ไม่ใช้สารเคมี ปลูกหลายชนิดหมุนเวียนตามฤดูกาล
นี่ต่อไปเก็บตรงนี้กันต่อ
ช่วงต้นปีพัดพาลมเย็นๆมาด้วยเสมอ
นี่สีฟ้านี่เห็นป่ะทุกคน
อากาศแบบนี้เด็กๆชอบค่ะ
เอามาเก็บเลย
ดอกไม้ก็ชอบเช่นกัน พากันเบิกบานเลือกเก็บกันแทบไม่ทันเลย
นี่ นี่ดอกดาวกระจายแต่เป็นสีเหลืองกับสีส้ม เก็บตรงไหนดี
อันนี้นี่
ตรงนี้นะ
เออ
แยกสี
เออ มันมีกี่สีเนี่ยหนูดูสิเนี่ยดาวกระจายเหมือนกันแต่มี
มี มีกี่สีน้องนิว
สอง
สีอะไรบ้าง
สีอะไรบ้าง
เหลืองกับส้ม
เออ
เออเก่งมาก
พี่พลอยต้องเลือกดอกแบบไหนคะ
ปกติอะถ้าจะเลือกดอกอะจะต้องเลือกเป็นแบบดอกที่ออกใหม่แบบดอกเล็กๆแบบนี้
มันจะทน
ใช่แล้วก็ เลือกดอกที่มันไม่แหว่ง ไม่มีรอยอะไร เหมือนกับทุกดอก น้องนิวชี้เลยดอกไหนบ้าง เออ
อือ
โอ้ยไม่ถึง เฮ้ยได้ขนมได้แหละ
การปลูกดอกไม้อินทรีย์ต้องเอาใจใส่ดูแล หมั่นถอนหญ้า บำรุงปุ๋ยหมักให้โตงาม ใช้ฮอร์โมนไข่ ช่วยให้มีดอกดกมากขึ้นค่ะ
อ่ะพลอยเนี่ยเก็บใบโคกกระออมเนี่ยอันเนี้ยก็ขายได้เออลองลองดูลองดู
นั่นนะ มันเก็บไงอะแม่
อ่าเดี๋ยวแม่บอก ใบโคกกระออมจริงๆเนี้ยมันจะสายไปนิดนึงเพราะว่ามันจะเหี่ยวเร็วมากเลยอ่าเนี่ยเก็บเนี่ยใบประมาณเนี้ย
คือถ้า อ่ะ ถ้าจะเก็บต้องเก็บช่วงเช้า
อ่าถ้าเก็บแบบต้องเก็บช่วงเช้ากว่านี้นิดนึง จะไม่ค่อยเหี่ยวเพราะว่ามันเป็นใบที่ว่ามันบางมากเนี่ย ประมาณเนี้ยช่วงใบที่สามเนี่ยเราก็เก็บได้ เราไม่เอาแก่เกิน
โคกกระออม ใครๆก็คิดว่าเป็นวัชพืช เพราะว่าเป็นไม้เถาล้มลุก มักจะขึ้นตามที่รกร้างชายป่าริมทางริมริมน้ำ ปรากฏว่า ใบโคกกระออม ขายได้ด้วยค่ะ รากผลดอกใบมีประโยชน์หลายอย่าง ยอดอ่อนๆ มีสรรพคุณแก้ไข้แก้ไอ ว่าแล้วก็ต้องชิมดูหน่อยค่ะ
จะเป็นใครอ่ะ
อ่ะลองลองดู
ไม่ได้นะ
หวานหวานปีเลย
ตาหวานเจี๊ยบ
ขออนุญาตค่ะ
ขม ใช่ไหมขมจริงป่ะ
หลังลุก
แต่มันเป็นยาขมเป็นยา แต่อันนี้ขมระคายจ้ะ
ยาก็ไม่ยาก็ไม่ขมขนาดนี้นะแม่
เฮ้ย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 นี่มา กินขมได้ไม่ไหวระคายลูกขม
เฮ้ยเอาเอาน้องริวไม่ลง
ขมไหมขมไหม ไม่ขม
หากรู้จักกินรู้จักเลือกใช้ ดอกไม้ ใบไม้ แม้แต่หญ้า ก็กลายเป็นของมีค่ามีราคา เพิ่มมูลค่าได้ โลกเรามีดอกไม้นานาชนิด ที่สวยกินได้ มีประโยชน์ต่างๆกัน แต่ว่าบางชนิดกินไม่ได้นะคะ อย่างเช่น ผกากรอง เทียนหยด ใบและเมล็ดของเขามีพิษแฝงอยู่ค่ะ เป็นอาหารตาสวยๆได้อย่างเดียว จะหยิบอะไรเข้าปากต้องดูดีๆ ค่อยๆทำความรู้จักกันไปค่ะ
ที่ผมถืออยู่คือดอกหางนกยูงครับ ชอบดอกดาวกระจายแล้วก็ดอกอัญชันครับ
ชอบพวงชมพู อืมเพราะว่ามันสีสวยค่ะ เวลาเก็บดอกไม้ต้องเลือกอันที่มันไม่แหว่ง อันที่มันสมบูรณ์ ไม่บานเกินไปค่ะ
ก็ที่เก็บมานะคะก็จะมีพวงชมพูสีขาว ดอกหางนกยูง ดอกดาวกระจาย ดอกออมแซบ ดอกอัญชัน แล้วก็ดอกหยาหยาค่ะ แต่ว่าเราก็จะเน้นปลูกดอกไม้ไทยเป็นหลักค่ะ จะปลูกดอกไม้หลายชนิดเลยค่ะ เอาไว้ขายให้กับพวกเชฟที่จะเอาไปใช้ตกแต่งจานอาหารค่ะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ เชฟจะเน้นเป็นดอกไม้แบบดอกไม้เล็กๆอะค่ะ ช่วงนี้แม่ก็เลยจะต้องปลูกดอกไม้เล็กๆเพิ่มขึ้นมา
ได้เห็นผีเสื้อได้เห็น ได้เห็นแมลงครับ มาเกาะดอกไม้ มาเล่นดอกไม้มามากินน้ำหวานครับ ได้ยินเสียงนกด้วยครับ
เก็บแววมยุรากับดอกเทียนเพิ่มด้วย กำลังงามได้ที่ ดอกสวยมากเลยนะคะ
ต้นเทียนเราจะเก็บดอกนี้แหละ
พี่พลอยอันนี้ได้ไหม
ได้เด็ดเลย
เอามาค่อยๆล้างอย่างเบามือที่สุด เดี๋ยวมาจัดลงกล่องกันค่ะ
เราจะเริ่มจากดอกที่มีน้ำหนักเยอะที่สุดก่อนก็คือดอกพวงชมพู ดอกพวงชมพูเราก็ต้องตัดก็มาใส่ จะตัดแบบนี้ใส่กล่องไป
ต่อไปก็เป็นดอกใหญ่อันไหนมีดอกขนาดใหญ่กว่ากันคะ
ช่วยกันจัดดอกไม้ลงกล่อง เรียงกันไปตามน้ำหนักและขนาดของดอกไม้ จากดอกใหญ่ก่อนนะคะ แล้วค่อยๆจัดดอกเล็กลงค่ะ
ได้แล้ว
พรมน้ำ เก็บกักความชุ่มชื้น เก็บไว้ในตู้เย็น ดอกไม้จะได้สดชื่น ยืดอายุไปได้นานๆ
เอาไปใช้ตกแต่งจานอาหาร หรือบางครั้งก็เอาไปทำอาหารด้วยค่ะ ก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะแปลกใหม่อยู่ค่ะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยจะรู้หรอกค่ะว่าดอกไม้มันกินได้
งานเก็บดอกไม้จัดเรียงเตรียมส่ง ต้องอาศัยใจเย็นๆค่ะ เป็นงานประณีตมาก คอยระวังกลีบดอก ไม่ให้ขาด ไม่ให้ช้ำ ค่อยๆฝึกกันไป เดี๋ยวก็เก่งขึ้น
เหลือดอกไม้อะไรบ้าง
พี่พลอยเป็นผู้ช่วยมือหนึ่ง ดูแลงานในสวน
มันยังไม่เต็มกล่องเลยทุกคน
แล้วก็งานขายออนไลน์ด้วย กำลังปั้นเด็กๆรุ่นนี้อยู่ค่ะ
ได้ไหมพี่ว่าได้แล้วนะ
ดอกไม้กินได้ปลูกแบบธรรมชาติ สบายใจทั้งคนปลูกคนกิน วิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์คนพันเหน่อ สุพรรณบุรี รวมกลุ่มกันปลูกผักปลูกดอกไม้แบบไม่ใช้สารเคมีเกือบสิบปีแล้ว เป็นตัวอย่างของคนกลุ่มเล็กๆ ที่มีความตั้งใจ ส่งต่อผลผลิตดีๆ ให้กับผู้บริโภค
เออป่าเสร็จแล้ว วันนี้ที่เราเก็บมีดอกอะไรบ้างไหนทุกคนจำได้เปล่า
พวงชมพู
อ่ะพวงชมพู
มายุรา
อ่ะ อะไรอีก
ดอกเทียน ดอกอัญชัน
ใช่ อ่ะอันเนี้ยดอกอะไร
ดาวกระจาย
เด็กๆลูกหลานวิ่งเล่นหยิบจับอะไรในสวนก็สบายใจหายห่วง มีกิจกรรมให้ทำร่วมกัน ซึมซับความรู้การทำเกษตรที่เป็นมิตรกับดิน น้ำ และสิ่งแวดล้อม
พี่จ้อยสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับ
ต้องหนูขอผักไปทำสลัดโรลหน่อยได้ไหม
ได้เลยครับได้เลย
บ้านนี้เน้นปลูกผักสลัดค่ะ ดูแลโดยพี่จ้อย พี่เปิ้ล เจ้าของสวนใจดีชวนเด็กๆมาเก็บผัก มีแผนว่าจะทำเมนูอร่อยจากผักและจากดอกไม้ รอชิมกันนะคะ
พี่แบกน้ำหนักอยู่คนเดียวอะ
มีผักสลัดสดๆจากแปลง ดอกไม้กินได้จากริมรั้ว เป็นวัตถุดิบเมนูสลัดโรดอกไม้ มากันค่ะ มาเริ่มลงมือกันเลย
จิ้มจิ้มมาเลย อยากกินสีไหนให้พี่ให้พี่พลอยใส่
จิ้มจิ้ม
เอาสีไหนใส่ดีสวย นี
นี่น้อ่งชอบดาวกระจาย
น้องชอบสีชม น้องชอบสีชมพู อ่ะใส่ไป ควรจะหาสีเหลืองตัดหน่อยไหม
ก็หางนกยูงไง
เนาะ นี่เอาเอาสีนี้ดีกว่าแม่ว่าสวยเนาะสีเหลืองเหลืองเนี่ย เฮ้ยเนี่ยอันเนี้ยสวยเออ แล้วก็เทเต็มเลย อืมแปะให้แปะให้เป็นเหลือง แปะอ่าโอเค เออเออเนี่ยมันก็จะนิ่มโอเคค่ะแล้วก็กิ้งเลย อ่าตัวนี้ก็สวยเห็นไหมสีหวานมากเลย แม่เก็บหนูเก็บแม่มาเลี้ยง
แววมายุรากับดอกดาวกระจายค่ะ
อย่างอัญชันนี่เขาก็ใช้ทำไอ้นี่ไงใช่ทำสีใส่ขนมเนาะที่เราเคยกินทำน้ำได้ด้วยใช่ปะ ทำได้หลายอย่างนะดอกไม้อะแต่เดี๋ยวนี้เขามีแม่ได้ยินมาเขามีนี่แล้วนะแยมดอกดาวเรืองนะเดี๋ยวแม่จะลองหัดทำวันหลัง
มีเขาเอาไปทำคุก มีคนเอาไปทำคุกกี้ด้วยนี่
อืม ใช่ใช่เอาไปแปะหน้าคุกกี้ก็ได้ด้วย หมุนไปเลยค่ะ อ่ะหมุนไปเลยสวยมากค่ะนั่นแหละ
ได้เป็นเชฟน้อยกันทุกคนเลย ถึงตาน้องนิวปหนึ่งจะโชว์ฝีมือค่ะ
เออเออเก่งแล้ว หนูเก่งมากค่ะ
ได้เวลาที่ทุกคนรอคอย มาชิมผลผลิตจากบ้านเรากันนะคะ
นี่ เป็นไงเป็นไงมั้งอร่อยเปรี้ยว
ห้ามบอกว่าสลัดโรลอร่อยกว่านะ
อุ้ยมันไม่กินคำเล็กๆแล้ว น้องนิวยังนิ่งอยู่ สองสาวฮานี่ยังนิ่งอยู่ อร่อยไหมอร่อย
สลัดโรลดอกไม้ อร่อยค่ะ
ผมกินไปสองอันครับ รสชาติ ออก ออกขมๆ แล้วก็มีรสของ ของน้ำจิ้ม ลาเอามารวมกันมันก็อร่อยครับ
ชิม ดอก ดาวกระจายค่ะ แล้วก็ อัญชัน แววมายุราค่ะ
ก็ถ้าคนที่เริ่มกินใหม่ใช่ไหมคะก็อยากให้ลองเริ่มที่ดอกที่เราคุ้นเคยอยู่แล้วก็เช่นดอกอัญชันดอกเข็มอะไรประมาณนี้ค่ะรสชาติก็น่าจะไม่ขมมากก็น่าจะกินได้ง่ายค่ะดอกไม้บางอันก็รักษาโรคอะไรต่างๆได้ค่ะบางอันก็ มีฤทธิ์เย็นฤทธิ์ร้อนอะไรต่างกันไปประมาณนั้นค่ะ
คนที่กินผัก ที่กินผลไม้จะแข็งแรงครับ กินดอกไม้ก็แข็งแรงด้วยครับ
ตอนม้วนสนุกค่ะ
ตอนม้วนอา อาจจะ ยากยากบางอันครับ ต้องให้มันกลมเท่ากัน กันครับ เดี๋ยวจะลองเอาดอกไม้เป็นทำ เมนูอย่างอื่นครับ ไข่เจียวใส่ดอกไม้ครับ
ทำให้ได้รู้นะคะว่า มีดอกไม้หลายชนิดมากเลยที่กินได้ และทำให้ได้รู้ว่าตอนนี้กำลังนิยมดอกอะไรบ้างเพื่อนำมาใช้ในการประดับแล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆดีใจกับเด็กๆด้วยมีพื้นที่ปลอดภัยในขณะเดียวกันค่ะใครสนใจเรื่องราวเกี่ยวกับดอกไม้นี้ติดตามตามเพจที่ให้ไว้นี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์คนพันเหน่ออยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะพบกับทุ่งแสงตอนใหม่สัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ